โอเค วันนี้ มี ภารกิจที่ต้องทำเลยครับ วันนี้เลย นี่ ตอนนี้กำลังถอยออกจากรถเลย นี่เลยเห็นไหมกล้องในรถเลย เห็นไหมว่ามีตรง นี้อีก วันนี้เห็นฟ้าหลัวๆเลยอะเห็นไหม สภาพอากาศแบบนี้เมฆครึ้มๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงเทศกาลเลยอะ ถึงว่าเทศกาลครั้งนี้รถติดเลย เพราะสงกรานต์นี้สงกรานต์ปีที่ผ่านมารถน้อยเลยอะเห็นไหม นี่ดูเลย โอ้เดี๋ยวกำลังเธอ กำลังเดินทางไป กาญจนบุรีแล้วครับทุกคน นี่ ถึง ตอนนี้ถึงกุยบุรีอยู่ครับ สถานที่ต่อไปเลยครับ ราชบุรี โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ราชบุรีเลยครับ ตอนนี้ถึงราชบุรีแล้วครับทุกคน นี่ ตอนนี้แวะปั๊มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลัง จะมุ่งหน้าไปตัวเมืองราชบุรี แล้วก็เจอตรงแยกเจดีย์หักเลยอะเห็นไหม แล้วก็มี เจอทางเลี่ยงเมืองแล้ว เข้าการเนี่ย คือทางไปสวนผึ้งเลยอะ เห็นไหม ว่ามันไกลแค่ไหนมัน ไม่ไกลเลยอะเห็นไหม เห็นเปล่าอะมันไม่ไกล ถึงว่า ราชบุรีเนี่ย จุดสูง จงจังหวัดราชบุรีเนี่ยมัน ห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกิโลเมตรเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว เดินทางต่อเดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วครับทุกคน นี่เลยอุทยานหินเขางู ฝั่งนี้เลยครับทุกคน นี่เห็นยัง ข้างหน้าเป็นอุทยานหินเขางูแล้วครับทุกคน แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรงไป เลี้ยวขวาไปกาญจนบุรีเลยครับทุกคน ตอนนี้อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าหินเขางูนะ โอ้โห ทุกคนรถติดอีกแล้ว โอเค โอเค ถึงกาญจนบุรีแล้วครับทุกคน นี่ ตอนนี้กำลังเดินทางไปรีสอร์ทเลย กำลังเดินทางไปสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วครับ โอ้ เส้นทางนี้เข้าครั้งแรกเลย เห็นไหม ถึงว่าเส้นทางนี้ ทุกคนว่า รถติดอีกแล้ว หรือเปล่า ถึงว่ารถ มันติดเยอะขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาล เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังไปสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยอะเห็นไหม ทุกคน ถึงกาญจนบุรีแล้วครับ และตอนนี้เลย ตอนนี้ถนน กำลังขับรถอยู่ในถนนแสงชูโตเนี่ย ก็จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว เห็นเปล่า นี่เลย โอ้ทุกคน นี่เส้นทาง เส้นทางนี้เลยครับ โอ้ย เส้นทางนี้ก็มีตรง ตรงนี้เลย เปล่า ช่วงนี้ เป็นช่วงเทศ การด้วย เพราะพรุ่งนี้เป็นวันภาษาไทย โอ้โห นี่เลย โอล่ากูดแคท โอ้ย เจอรถพวกนี้เนี่ย หาอย่างยาก เป็นเปล่าเนี่ย ทุกคนถือว่า ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปกาญจนบุรี เดี๋ยวที่แรกเลยคือวัดถ้ำเสือเลยอ่ะ
ใช่ทำเสร็จก่อน
วัดถ้ำเสือก่อนนะครับทุกคน นี่
ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ต้นจามจุรี
แล้วก็ต้นจามจุรียักษ์
แล้วก็กลับเข้าที่พัก
แล้วก็เข้าที่พักเลยครับทุกคน
แล้วพบกันค่ะ
เดี๋ยวพบกันเลยครับทุกคน
ลองตกนะ
ทุกคน นี่ถึง ถึงตรงไหนแล้ว
ต้นจามจุรียักษ์
ตอนนี้ถึง ต้นจามจุรียักษ์แล้วครับ โอ้โห ดู โคตรใหญ่เห็นไหม
เจเจเจแสงพอดีเลย
อย่างใหญ่เลย
เจนี่นะ
โอ้ย เห็นไหมมันอย่างใหญ่เลยอะเห็น ตรงนี้โคตรใหญ่เลย
อืมถ่ายเนี่ยถ่ายต้นไม้ถ่ายนะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยนะ
เนี่ย ทานต้นไม้มันใหญ่เหมือนกัน
เจหันหน้ามา
โอเค
นับหนึ่ง
แล้วก็มัน
นับสอง
ใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
มัน มันจะได้ดูว่า
มัน ใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ย ใหญ่มากอ่ะ แล้วก็เจอกันสถานที่ต่อไปเลย สถานที่ต่อไปนะ ทุกคน นี่เลย ต้นจามจุรียักษ์เลยอ่ะ เห็นเปล่า มีข้อความอ่านป้ายด้วยเลยนะ โอ้ นี่ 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 ข้อมูลจากต้นจามจุรี คือ ก็ ก็อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับทุกคน โอ้ย อย่างเยอะเลย ทุกคนต้นไม้โคตรเบลเลอร์ แล้วก็มี อะไรมาด้วยเห็นไหม ต้นไม้อย่างเบลเลอร์เลยเห็นไหมฮะทุกคน นี่
ลองดู
ใช่
ยอม
อย่างใหญ่เลยเห็นไหม ตอนนี้ ตอนนี้กำลัง จะเข้าร้านค้า มาถึงแล้วครับทุกคน วัดถ้ำเสือ โอ้ย ดูวิวสูงเลยครับ นี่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  ดูอย่าง วิวอย่างสูงเลย โอ้ย ทุกคน วิวกาญจนบุรีอะโคตรสูง โอ้ย ดูเส้นทาง อย่าง โอ้โห ดูอย่างกว่า อย่างกว่าอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ นี่เลย คนว่าอย่างนั้นเลย ที่นี่มันมีเสือ เสือหลายตัวเลยครับ โอ้ทุกคน เดี๋ยวเราไปทำบุญก่อนนะครับ โอเค มาเลย ทุกคนดูวิว นู้นเลยครับทุกคน เจอวิวตรงนู้นเลย โอ้ยอย่างสวยเลยครับ อย่างสวยเลย โอ้โหอย่างไกล โอ้ โคตรสูง และสวยเลย โอ้ยอย่างสูงเลยครับทุกคน นี่ สะพานข้ามแม่น้ำแควครับทุกคน นี่แดดโคตรร้อนเห็นไหม นี่ทุกคนว่า นี่ตรงข้างสะพานเนี่ยเสียวตกเลยเห็นไหม นี่เห็นเปล่าเลย
เออถ่ายรูปไปตรงนี้พอแล้วไม่ต้องไปไกล
นี่ ถ่ายรูปแค่ตรงนี้แต่อย่าไปไกลเพราะว่า
น็อตหลุดละตรงนั้น
กลัวน็อตหลุดเพราะว่า สะพานนี้น็อตหลุดอีกเลย นี่นี่
สวยไหมครับบอกว่าพูดไป
ทุกคน
อันนี้มันเป็นสะพาน
สะพานสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแควมัน สวยเลยเห็นไหมทุกคน
อืมตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งเลยครับทุกคน
บรรยากาศกำลัง
บรรยากาศกำลังดีเลย นี่ เห็นเปล่าอ่ะสะพานแม่น้ำแควมันเกิดจากสงครามโลกครั้งที่สองเลย นี่ เป็นแบบนี้เลยอ่ะ ทำไมสะพานเป็นแบบนี้
เพราะ
เพราะว่า สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย โอ้ย
ไม่
ทุกคนว่า เดี๋ยวเจอกันข้างล่างเลยเจอกันตรงนี้ โอเคไหม Vlog อี พี หน้าเจอกันที่โรงแรมเลยครับทุกคน
เดี๋ยวไปยกกระเป๋าก่อน
ทุกคน นี่ถึงโรงแรมแล้วครับทุกคนวันนี้ ที่โรงแรม โรงแรม
บ้านสุข
บ้านสุขซอยห้า นี่ ดูก่อนเลยครับ ดูเลย
โอ้ดูดี
โอ้ทุกคน ข้างนอกตรงจังหวัดกาญเลย นี่มัน
สวยจัง
มันเหมือนวิลล่าจริงด้วยเห็นไหม นี่มันเหมือน อพาร์ตเมนต์เลยเห็นไหมอ่ะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์จริงด้วยอ่ะ โอ้ย ลองดูเตียงนอนด้วย นี่เตียงนอนเรา แล้วก็ มีชั้นสองด้วยครับทุกคน ชั้นสองคือขึ้นบันไดลิงอีกแล้ว <laughs> ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างบน ว่ามีอะไรอยู่ข้างบนมั่ง ลองดูก่อนเนี่ย มีที่นอน โอ้ มึง บอกแล้วว่ามันมีที่นอนทั้งสองอันเลย ทั้งข้างบนเนี่ย ข้างบนมันมีเตียงนอนอีกแล้ว <laughs> สองอันเลยครับทุกคน โอ้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part สองเลยครับทุกคน